สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้นะคะไม่มีแป้งเลิศๆที่ช่วยให้หน้าดูผ่องเด้งบริ้งสุดๆเลยนะคะ ยิ่งเวลาถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปนะคะ สังเกตดูเลยว่าผิวมันดู bright แล้วก็มีออร่ามากๆค่ะ แป้งที่ไม่ใช้วันนี้นะคะ ก็คือ Bisous Bisous Rainbow Cluster Crystal Powder Pact นั่นเองนะคะ สี Natural Beige ค่ะ เป็นแป้งสูตรใหม่จากทาง Bisous Bisous นะคะ และอยากจะบอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ถ่ายในวันที่แบบฟ้าครึ้มมากๆนะคะ แสงก็ไม่ค่อยจะมี แต่ถ่ายออกมาแล้วเนี่ยผิวมันยังดูแบบสว่างบริ้งนะคะ ต้องยกความดีความงามให้กับนวัตกรรม Three Dimensional Coverage เลยนะคะ ซึ่งเขาจะทำหน้าที่กระจายแสงได้แบบ 360 องศานะคะ แม้ในที่แสงน้อยหน้าเราก็ยังดูแบบว่าสว่างค่ะ แป้งตัวนี้นะคะไม่ผสมรองพื้นค่ะ ใครที่ชอบอะไรบางเบานะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้เมย์ก็มีเทคนิคง่ายๆสำหรับการใช้แป้งตัวนี้มาฝากกันด้วยนะคะ แบบแรกนะคะ หลังจากที่ลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เมย์ก็จะใช้แป้งตัวนี้นะคะ แตะเบาๆเพื่อเซตรองพื้นทั้งหมดค่ะ เน้นว่าเบาๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูผ่องขึ้นแล้วก็ดูไม่หนาจนเกินไปนะคะ แบบที่2นะคะ หลังจากที่ลงสีสันบนใบหน้าทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เมย์ก็จะใช้แป้งบิงตัวนี้นะคะ ในการปัดเบาๆทั่วใบหน้าค่ะ จะใช้ฟองน้ำที่มีมาให้หรือว่าใช้แปรงก็ได้นะคะ เป็นการเกลี่ย Makeup ทั้งหมดให้ดูเนียนขึ้นค่ะ shimmer เล็กๆนะคะ จะช่วยให้หน้าเราดูมีออร่าแล้วก็ดูสดใสขึ้นนะคะ เป็นการช่วยเซตให้ผิวของเราเนี่ยไม่มันแล้วก็ไม่หมองคล้ำระหว่างวันด้วยค่ะ แบบสุดท้ายนะคะ ระหว่างวันที่เราทำงานทำกิจกรรมต่างๆนะคะ Makeup อาจจะหลุดไปบ้างนะคะ เราก็สามารถใช้แป้งตัวนี้ในการ touch up ได้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องห่วงนะคะว่าหน้าเราจะเป็นคราบเลยค่ะ เมย์บอกเลยนะคะว่าตัวนี้เป็นตัวที่แบบได้ลองใช้แล้วหลงรักมากๆนะคะ เพราะว่าเมย์เนี่ยถ่ายรูปบ่อยถ่ายคลิปบ่อยใช่ไหมคะพอใช้แป้งตัวนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนเราใส่ Filter ให้หน้าผ่องตลอดเวลาโดยที่แบบไม่ต้องไปใช้แอปแต่งรูปใดๆเลยนะคะ ก็วันนี้ไม่ไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย